ใจหายเหมือนกันครับคุณ ใจหาย โอ้ย เอาใจหายเหมือนกันฮะ ไปแล้วไอ้ดำฉัน อยู่มาด้วยกันสิบปี <laughs> อยู่มาดีนะ อยู่มาด้วยกันสิบปีครับ ตอนนี้ก็ต้องปล่อยเอาขึ้นไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อย reset ตัวเองใหม่ เพราะว่านี่มันหลายทาง นะนี่หลายทางแล้วก็ทีเนี้ย คันเราจะมาผ่อนหลายทางเดี๋ยวเราไม่รอด <laughs> นะ คืนเข้าไปเลย ค่อยว่าใหม่อีกทีนึง นี่เป็นโกดังรถเขาเนาะ วันนี้เอารถมาคืนบริษัทไทยพาณิชย์นะครับ ทุกคน ถ่ายด้วยตัวเองนี่แหละ ก็เขาร่วมโครงการนี้เนาะ คืนรถ คืนรถจบหนี้นะฮะวันนี้ เอามาคืนเขา นะฮะ เต็มเลยฮะเดี๋ยวผม ขนของออกกัน นะฮะอ่ะโอเคต้องขนของออก แล้วเวลาจับ ต้องเงินยังไงบ้างเนาะเวลาจับ คนคอคนคอครับคนคอ แต่ว่าไม่ไม่ไม่เสียประวัติอะไรใช่ไหม ไม่เสียคือจบเลย มีเอกสารให้อยู่ใช่ไหม ก็วันนี้ได้เอารถยนต์มาคืนให้กับทางไฟแนนซ์ครับทุกคนเพราะว่า อ่ะส่งไม่ไหว <laughs> ส่งไม่ไหวเมื่อคืนเลย พอดีก็เปิดโอกาสให้แบบลูกค้าคืนไม่เสียบัตรเครดิตไม่เสียเครดิตเนาะ ตอนนี้ก็กำลังขนของลงรถนะฮะ ขนของลงรถนะครับ รถมา ออกแล้วนะฮะ นี่คือของที่ต้องเอากลับวันนี้ ของที่ติดตัวมา วันนี้ส่งไม่ไหวก็ ฮะ เขาเปิดโอกาสให้ นะคืนรถจบหนี้นะ ก็คือไม่เสียประวัตินะครับ นายปนาก็เลยขอร่วมโครงการเลยนะครับ ว่าช่วงนี้หาเงินยากเหลือเกิน <laughs> หาเงินยากเหลือเกิน ดีกว่าส่งไม่ไหวแล้วโดนยึดโดนอะไรเสียประวัตินะฮะ โอ้แล้วออกแต่ปากซอยออกยังไงครับพี่มีรถไปส่งไหมนี่
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวผมตรงไหนที่ป่าไปนั่งขึ้นยังไง
ฮะ
ไปขึ้นยังไง
แท็กซี่ก็ได้แท็กซี่แถวนี้แท็กซี่ป่ะ
ที่อยู่ตรงหน้ามอรอเดี๋ยวไว้ดูไปส่ง เดี๋ยวขี่เครื่องส่ง
ฮะ อ๋อขอบคุณมากครับขี่รถเครื่องไปส่งเนาะ ฮะนี่ฮะ
เฮ้ยเราติดเดี๋ยวเราไปต่อค้างกันเนี่ยเราปล่อยปล่อยอย่างนี้ได้ไหม
ครับผม
ถ้าเราจะค้างอยู่แล้วโทรให้เขาเอาได้ไหม ส่งรถคือหมดนี่อ่ะ
คือยังไง
เราให้เขาโทรมาให้เขาเอาเลย
ผมนะฮะ
ผมไม่ไงผมโทรให้เขามาเอารถเลย
ใช่
อ๋อ
ผมก็ผมยื่นผ่านแอปผ่านธนาคาร ยื่นคุยกับทางธนาคารธนาคารก็ส่งเจ้าที่สินเชื่อมาคุย
อ่าผมก็ปล่อยอย่างเงี้ยผมไม่ไหวไง
ฮะ
ผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน
พอส่งเมื่อวานคุยกับคุณนิพนธ์เขาส่งคุณนิพนธ์มาแล้วก็คุยกันเขาก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรไปเขาก็ พอดูแล้วเขาก็โอเค
ก็ดูเหมือนแย่ๆนะแบบผมเกินมาวันสามเดือนมาวันเดียวแล้วผมก็ เรียกจากผมติดหมื่นสองเรียกผมสามหมื่นกว่าผมก็ไล่บีบตามมาไล่จนแบบไม่ไหวอะ
เอาแล้วที่นี่เขาขายกันยังไงที่รถรถจะจอดเยอะแยะเลย
ประมูลครับที่ประมูล
ประมูลเอาเนาะ
ประมูลทุกวันที่
ทุกวันอาทิตย์
เราค้างไว้อยู่ก็โทรเขามาเอาคืนได้ใช่ไหม
ค้างไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะแต่ของผมไม่เคยค้างส่งตลอด
ยอมคืนนี้
ฮะ
ผมไม่เก็บตะกินเลย
อ๋อ เจ้าที่เขาละ คืนอยู่ที่ปทุมอยู่ที่อยุธยานะครับทุกคนอยู่ที่บางปะอินนะฮะตอนนี้มาคืนที่บางปะอิน
ร้อยมันเป็นร้อยนะคันแน่ร้อยอะแต่นี่ว่ามันไม่มีผมมันเลยเป็นร้อยเยอะ
ก็ไม่มีหลังจากรับไปแล้วก็คือผมก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผมเพราะว่าเขาจะเขียนไว้เลยว่า คืนรถจบหนี้
ครับผมหลังจากทางไฟแนนซ์รับไปเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีอะไรกับผมละ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเจ้าหน้าที่อยู่ครับเขาจะบอก
ฮะ ครับผม
อธิบายให้พี่ฟัง
ฮะ เนี่ยที่หายไปที่ไม่ไลฟ์สดเมื่อเช้านี้เดินทางมาแต่เมื่อคืนนะครับทุกคน ลงมากรุงเทพนะครับเอารถมาคืนทางไฟแนนซ์เขานะครับ เพราะว่าเอา นั่นแหละนะตามกาลเวลา ช่วงนี้หาเงินยากฮะ หาเงินยากก็เอาคืนเขาก่อน เอาไว้เราหาเงินสะดวกให้เอาไป <laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์ไปก่อนช่วงนี้นะ
เมื่อวานเขาก็ถ่ายรูปไปด้วยนะ
ตอนนี้
ไปกี่โมงไป
ถ่ายรูปว่า ว่ารอตรงไหนแล้วถ่ายรูปยางอะไรถ่ายรูปเครื่องไป
เอาถ่ายเก็บรูปผมเก็บรูปไปครับผมดิ
ถ่ายไปเยอะๆถ่ายไปเยอะๆถ่ายเผื่อไว้ พี่ยังไม่แกะโอ้ยเหรอ
ตัวไหน
ที่คีบโทรศัพท์
อ๋อลืมเลย
ที่แกะแล้วพี่
เออที่คีบโทรศัพท์ต้องแกะนะ
เลิกยำหนังแห่ง เศร้าแรงจัดเลี้ยงโต๊ะจีน เมเด เดี๋ยวหลังดวงดีอยากไปขี่กันใหม่กันเลย
เชิญเธอมาดิ้นท่าเต่างอยแก่บน
กดเลย เพราะว่าผมถามว่า พอดีมันถามว่าขี่กันเลย
เราเดี๋ยวถ่ายรอยขาดที่บอก ถ่ายให้ติดล้อหลังจะได้จะได้
โอเค ไปนะครับ อยู่ด้วยกันมานานแล้ว
ผมทำงานสามปีไหนแล้วถึงรถหยุดรถเดินไปที่
ไป อยู่ด้วยกันมานานแล้วไปก่อนเด้อเดี๋ยวค่อยพร้อมค่อยเจอกันใหม่ หาเงินไม่ทันช่วงนี้ ส่งเขาก่อน เนี่ยครับข้าวของก็เก็บไว้ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว นี่ก็กระเป๋าที่เอามาด้วย ของที่ติดรถเนาะไม่ได้เอาลงไว้เมื่อคืน เดี๋ยวต้องหอบกลับบ้าน หาเงินไม่ทันครับทุกคน ก็เลยเข้าโครงการไปก่อนช่วงนี้ นะ เอาเอาบ้านไว้ก่อนนะครับอย่างน้อยส่งบ้านให้มีที่อยู่ก่อน นี่หลายทางเหลือเกิน นี่เงินกู้นี่ กู้บ้านนี่รถยนต์ เงินกู้ก็สามสี่ธนาคารทุกคน มันหาเงินไม่ทันถ้าเราเอาทั้งสองเพราะว่าที่ผ่านมาที่ขี่ได้เพราะว่า พักหนี้ธนาคารเงินกู้ไว้หกเดือนนะ ตอนนี้ก็ต้องเริ่มส่งละ คันจะส่งสองทางก็ส่งทั้งรถส่งทั้งธนาคารเนี่ยไม่ทันแน่นอน สละไปสักอย่างก็แล้วกันสละรถไป อย่างน้อยก็ได้มีเงินส่งธนาคารเนาะส่งบ้านอะไรเงี้ย นะฮะ ก็ยังดีนะครับ แต่ถ้าดึงไว้ทั้งหมดเนี่ย รายได้เท่านี้ไม่พอแน่นอนนะ ถามว่าเสียดายไหมเสียดายนะ แต่ไม่เป็นไร ค่อยหาเอาใหม่เนาะให้พร้อมก่อนค่อยหาเอาใหม่ เดิมๆเนาะรถผมไม่ค่อยแต่งหรอก ขับอย่างเดียวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง อยู่ด้วยกันมาสิบปีฮะ จะสิบ ไปละ ไปเติมน้ำมันได้ขึ้นทางเลย ไม่เคยงอแงขึ้นเหนือล่องใต้ หลงถอกหลงทางขึ้นเกาะขึ้นเขา อยู่ด้วยกันตลอดนะ แต่รอบนี้ก็ต้องนะต้องสละแหละนะเพราะว่าเราหาเงินไม่ทัน ถ้าดึงไว้ก็ ไม่ทันแน่นอนฮะเอาเงินไปใช้อย่างอื่นก่อน อันนี้ก็นี่นะฮะ มาที่แบงค์นะครับ ครับผม ตัวอะไรเอ่ย คืนแล้วนะครับ ถ่ายไว้ในความทรงจำกัน ว่าครั้งหนึ่งเราเคยอยู่กับเขามานะฮะ เป็นความทรงจำที่ดีนะเนาะ
พี่พี่ไปตรงส่งมอบ เครื่องเต็มเครื่องพี่
ใช่ครับหาใหม่ครับพี่ไม่ได้ แต่ไปที่เรามีลมหายใจหาใหม่ช่วงนี้ลำบากก็ปล่อยไปก่อน ถ่ายไว้ก่อน ที่เลย อันนี้เราถ้าเราเราเอาไว้ทั้ง อ่าหนี้เงินกู้นะ เอาไว้ทั้งหนี้บ้านนะ มันก็จะทำให้เราลำบากนะหาเงินไม่ทันนะ ต่อไปครับเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ไปครับผม ขี่มอเตอร์ไซค์ไป เนี่ย วันนี้มาโกดังเนี่ยนี่ฮะไฟแนนซ์ที่แอดมานากู้นะ นี่ฮะของเข้าของก็นี่กระสอบปุ๋ยหนึ่ง
ดูดีลืมอะไรป่ะป๋า
นี่ทางเจ้าที่ไฟแนนซ์ ยาที่แถวเนี่ยฮะแถวอยุธยาเนี่ยแถวบางปะอินเนี่ยฮะ อ่าไม่มีแล้วครับไม่มีรถใช้แล้วนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์เอานะครับต่อไปก็ขี่มอเตอร์ไซค์เอา
กลับไหนป๋ากลับไหน
อยู่ ในตัวเมืองปทุมนะ
ครับผม
ตอนนี้มีวินแท็กซี่ใช่ไหม
เดี๋ยวนั่งรถหน้ามองมอง
ขอบคุณครับ
โอ้ยผมนี่เก็บผมตามใจเลย ต้องยกว่าไปบัตรครับ
อ่าไปอยู่เจ้าของคนใหม่ไอ้ดำไหม อ่ะพี่เอามาเก็บไว้เนี่ยพี่
ผมอยู่สามปีอ่ะ สามปีมันปล่อยอ่ะ
เดี๋ยวร้องไห้ไปเก็บเลย ไปแล้วครับรถ
ไม่มีค้างไง
ไม่ได้ค้าง
อ๋อถ้ามีค้างได้ไหม
ไม่ได้
ผมไม่รู้โอ้โหเศรษฐกิจ
นี่ฮะ ไปแล้วนะครับ เติมน้ำมันให้มาเต็มถังนะเดี๋ยวให้ครึ่งถัง ไปแล้วนะครับ
ขอฝากไว้ก่อนเดี๋ยวมาใหม่ฝากไว้ก่อน
ฮะบ๊ายบาย บ๊ายบายนะฮะไปแล้วนะฮะ เป็นรถของคนอื่นไปแล้วนะครับไม่ใช่ของแอดมานาแล้วนะฮะ เอา เพื่อความอยู่รอดครับต้องสละสักคัน ถ้าไม่สละก็ไม่ได้นะฮะ ถ้าไม่สละก็ไม่ได้ฮะ เดี๋ยวไม่รอดนะ ช่วงนี้หาเงินยากอ่ะ เดี๋ยวมานั่งคุยกับธนาคารถ้าขายไม่ได้ตามเป้าก็ก็อ่าผมผมก็ไม่ต้องรับผิดชอบใช่ไหมพี่ ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยทั้งนั้น ก็คือคือวันนี้จบเลย นี่ที่ค้างอยู่ก็คือ สูญหายไปเลย อ่ะขอบคุณครับ อ่ะ ก็คือไม่ต้องรับผิดชอบหนี้ครับพี่ก็คือ คืนลบจบหนี้นะหนี้ทุกอย่างจบมาเลยนะครับ ไม่เสียประวัตินะเห็นพี่เขาว่าอย่างนั้นกู้ด้วย <laughs> กู้เงินเข้ามาหลายธนาคารอยู่นะ ทีนี้ตอนนี้หนี้มันเดินแล้วนะฮะที่ผ่านมาเขาเบรกให้หกเดือนก็ยังพอหายใจหายคอได้อยู่ แต่ทีนี้นี่ทางนู้นมันเริ่มเดินละนะ ไหนจะผ่อนรถไหนจะผ่อนเงินกู้ไหนจะผ่อนบ้านนะ ไม่ทันแน่นอนนะ ก็เลยสละตรงนี้ไปก่อน หนี้สินคือเพื่อนที่ดีที่สุดเพราะมันจะปลุกเราทุกเช้าให้เราออกไปหาเงินหากินสู้ๆครับพี่นิพนธ์ใช่ฮะ มันจะทำให้เรามีแรงเนาะ
แล้วก็
เศร้าจังมานานะครับครับเศร้าครับพี่ชาญ แต่ต้องเดินต่อไปฮะ ชีวิตต้องเดินต่อไป
เก็บไปแล้ว
ถ่ายใบบัตรประชาชนไม่ได้ใบ
แล้วก็ขอสำเนาบัตรพี่ด้วยครับ
ครับ ทำเนาบัตรนะฮะ
ใช่ครับ ก็ต้องเก็บไป ไปเซ็นตรงนี้
ถ่ายถ่ายใหม่ได้ไหม เดี๋ยวกำลังเซ็นสัญญากันนะเซ็นบอกว่าเออ คือในโครงการนี้ก็บอกว่าถ้าเราคืนรถให้แล้วหนี้ต่างๆที่ค้างอยู่ทุกอย่าง ไม่มีการเรียกเก็บย้อนหลังนะฮะทุกคน ไม่มีการเรียกเก็บย้อนหลังนะฮะ ก็คือคืนแล้วก็คือจบหมดเลย รถคันนี้ค้างค้างอ่าอ่าค้างเงินต้นอยู่ประมาณสองแสนสองสองแสนสองแสนหนึ่งหมื่น สองแสนหนึ่งหมื่นกว่านะ สองแสนหนึ่งหมื่นนะครับค้างอยู่ประมาณสองแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับ ก็ถ้าคืนก็คือจบจบทุกอย่างเลยนะครับไม่ไม่ต้องมานั่งแบกภาระอะไรต่างๆนะ ก็แล้วก็ไม่ไม่มีการเรียกเก็บงานอะไรทั้งสิ้นนะครับเห็นว่าอย่างนั้นนะ ก็
รบกวนพี่เซ็นตรงนี้พี่ นี่
แล้วที่ว่าข้อความว่าไม่ไม่เสียประวัติอยู่ตรงไหน
ไม่มีนี่ก็คือไม่ได้จบตอนนี้มันฟ้องอยู่แล้วตอนนี้มันยืนยันอยู่
อ๋อตรงนี้ตรงนี้ยืนยันอยู่แล้วใช่ไหม
อ่าครับผมคือมันก็เป็นนี่อยู่แล้ว
คือไม่มีไม่มีการ
ไม่มีส่วนต่างไม่มี
ไม่มีแบบว่าเอาไปประมูลแล้วขายขาดทุนไม่ได้เก็บคืนไม่มีนะ
ตามชื่อโครงการคืนรถจบหนี้
ตามชื่อโครงการเลยพี่ โอเค แล้วก็อันนี้มันก็จะระบุข้างล่างระบุข้างล่าง
จริงๆถ้าเป็นถ้าเป็นใบเก่าเนี่ยก็คือมันจะมีค่าเสื่อมราคาด้วย
มีมูลข้อมูลไหมมีมูลอะไร
ช่วงต้น แต่ว่า
ครับ
ใบนี้เนื้อความไม่เหมือนกันเป็นรถจบหนี้
จบนี่ก็คือแม้จะขายขาดทุนก็ไม่มาตามผมนะ
ถูกต้องครับ
อ่าโอเคทุกคนเป็นพยานนะฮะ ถ้าเขาขายขาดทุนหรือว่าเขาขายไม่ได้กำไรเขาจะไม่มาตามหนี้ผมนะฮะ
อ่าอันนี้คืออันนี้เป็นเขียนว่าความเสื่อมราคา
โอเค
มีเขาเขียนว่าขาขาดก็คือไม่
ครับ
จะไม่เหมือนกัน
อืม
ในโครงการคืนรถจบหนี้
ครับ โอเคครับผม
ครับ
ส่งเอกสารให้พี่ใหม่ด้วยนะพี่ใหม่ได้รับแต่สามกับสี่หนึ่งกับสองไม่ได้รับ ยังไม่ได้ส่งมาให้แกหรือเปล่า
อืม
ส่งไปแล้ว
ส่งมาแล้วเลย เนี่ยค่ะ
ถ่ายรูปด้วย
อืม
อืม
มา
เรา เข้าการ มีรถกดนี้
นามสกุล ชื่อนามสกุลเข้านะ
เราค้างเราคืนไม่ได้เราคืนไม่ได้
ไม่มีเรา
เราค้างไง ปล่อยมันเข้าไปยึดไปเรามียึดกินเดือน ก็ให้เขามายึดไป
อืมเรือระบุไว้ได้
ใช้
สำหรับ
เพื่อ คืน
โอเค
รถ จบ หนี้
เข้าเลยตัว เข้า
ใช่ไหม เรียบร้อย
แล้วมีอะไรให้ผมปะ
เดี๋ยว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 พี่
เดี๋ยว
ครับ
ดู
นี่ครับก็เป็นหลักฐานครับทุกคนนะถ่ายไว้ด้วยแหละนะเป็นหลักฐาน
เดี๋ยวเดี๋ยวต้นรู้ไม่ได้
เดี๋ยวมีปัญหาก็จะได้เอาตัวนี้ยืนยัน
ไป
ว่าเขาจะไม่มาเรียกร้องอะไรกับเราเนาะ
ใบสีเขียว
อืมเดี๋ยวรอเดี๋ยวมาอะไร เดี๋ยวก็มา
ก็นี่นะครับทุกคนครับ
ฮะ ซื้อไว้แน่รถอ่ะ ทำไมอ่ะ
นี่เป็น
หมดเงินไว้เยอะ
รายละเอียดที่พี่คืนรถนะมันจะเป็นก๊อปปี้เหมือนกันทุกใบนะครับแต่การแต่ประเมินให้ผม ทุกอย่าง
เรื่องอะไร
ยางยี่ห้ออะไรแบตยี่ห้ออะไรทุกอย่างอยู่ในนี้หมดมีอะไรไม่มีอะไรติดแก๊ส
แจ้งอะไร
มี เป็นวิทยุมีแอร์มีมีซีซีดีมีนะครับตามนี้เลย
ครับผม ครับผม
นี่ก็เป็นรายละเอียด
เอาอะไรมาให้เขาอ่ะ
ขอบคุณมากนี่สำหรับลูกค้านะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ต้องเสีย
อ๋อแล้วเสร็จแล้วเนาะ
ต้องเหลือ
เสร็จแล้วครับครับผม
เราพาใครไปส่งที่วัดดีเนาะ
คิวรถเหรอคิวรถที่ไปขึ้นรถที่ไหน
พี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เซ็นให้ผม
อ่ะพี่คนงานนี่ไงก็ไม่บอกก็ต้องพี่
พี่ไปคิวรถที่ไหน
คนงานนะมีไม้ป่ะ
แท็กซี่ก็ได้ฮะ
มีไม้ตรงนี้ป่ะ
อ๋อพี่ถ้างั้นแท็กซี่โทรเรียกได้เลย
มีมีอะ ไม่รู้เลยพี่
พี่ไปที่ไหนอะเนี่ย
จะลงเมืองปทุมเนี่ยฮะ อยู่อำเภอเมืองปทุมเนี่ย
อ่าโอเค
ไปมีแท็กซี่ป่ะ มีนะ
มีเรื่องอยู่นี้แต่ที่ผมใจก็ไม่ได้ แต่ถ้าพี่ก็เลิกงานแล้วก็ บอก โอเคโอเค
ครับตอนนี้ก็นี่นะฮะ
โอเคขึ้นรถ
คืนเรียบร้อยแล้ว นี่ฮะเขาก็เขาระบุว่านี่ฮะเอกสารเขาได้ เอฟ ซี เป็นโครงการคืนรถจบหนี้นะฮะไม่มีการเรียกเก็บใดๆทั้งนั้นนะครับคือคืนวันนี้ก็คือจบวันนี้ฮะส่วนต่างไม่เรียกเก็บนะฮะ
ของใครครับ ย้ายป่าป่าเขาจ้างอยู่ไหน ตอนนี้เขาลงรับเองอย่างนี้ก็
ครับก็เก็บไว้เป็นหลักฐานครับพี่ สี่ร้อยสามสิบแปดไลค์นะครับ ไลค์อยู่สองช่องครับ เอกสารที่หนูก็ได้มาแบบเดียวกันสุดท้ายจ่ายเป็นเดิมอ้าวแล้วฮะ อยู่ไหนมานาอยู่นี่ครับอยู่แถวบางปะอินนะครับผม ก็คืนเรียบร้อยฮะ
ผมเรียกแท็กซี่ใช่ไหมพี่
ครับผม
เออมีเบอร์แล้วพี่ยังจะคนนี้เลยลูก ยอดเลย ฝากคืนไป
ให้เจ้าที่เขาเรียกแท็กซี่ให้นะ
ขอรับไป
นะ
ครับ
อ่า ดูแลดีเลย
แต่เขาหารถให้พี่ครับ
ครับผม ตัดไอ้หน้าตะขี่ตะขี่เครื่องกลับ ปิดอย่างเดียวเลย
<laughs>
โอ้ย
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดครับทุกคน วันนี้เอารถมาคืนที่ธนาคารไทยพาณิชย์เนาะ
เข้าเมืองแล้วก็ไปออกวัดปูวัดมันจบเลย
ที่โกดังเขานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ
นะครับเฮีย
แอดมานาเข้าโครงการคืนรถจบหนี้เนาะก็นี่ที่ค้างอยู่เขาบอกว่าเขาจะไม่เรียกเก็บอะไรแล้วก็ไม่เสียประวัตินะฮะ
วัดไปแค่
วันนี้ได้เอามาคืนเรียบร้อยแล้ว นะฮะแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง รีเซ็ตระบบตัวเองก่อนนะครับ
ผมว่ายอมยอมเสียประวัติ
ถ้า หาเงินใหม่ได้ค่อยซื้อใหม่นะครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
เนี่ย